ก่อนระหว่างการถ่ายทำเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีของน้องอะอายสกุณาพรพี่น้องคะทำเอาขนคิงลุกเลยทีเดียว เพราะว่าล่าสุดนะคะที่บอสนูเนาะได้ออกมาไลฟ์สดนะคะ ทางเป็นทางเพจของบอสนูนะคะ ให้เราได้เห็นกันแล้วคือแบบโอ้โห มีหลายช็อตมากที่ทำให้เราแบบได้ขนลุกกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับการที่ว่าไปอ่าบอสเนาะก็ไปไหว้ไป อ่าบอกเจ้าแม่นั่นแหละว่าเออมื้อนี้มาถ่ายทำจั่งซี้นะพี่น้องคะแล้วแบบโอ้มีความบังเอิญหลากหลายมาก เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังอ่าแต่ว่าก่อนอื่นเนาะก็คือ เพลงใจสอบบนเกาะนาคีถือว่าเป็นที่นิยมมากๆเลยพี่น้องคะเพราะว่าอ่าหนึ่งก็คืออีหล่าได้มีเพลงของเจ้าของนะคะพี่น้องคะสองก็คือสามารถที่จะแบบว่ากระจายในแบบว่าเออเนี่ยอำเภอบ้านดุงท่ามะนาวมีเกาะแม่นาคีนะให้เราได้เห็นกัน แล้วก็อีกหลากหลายอย่างเลยที่แบบว่าสื่อในเพลงเพลงเดียวนะคะพี่น้อง แล้วที่สำคัญคือบอสนกพงศกรพี่น้องคะพ่อจ๋านะคะ เป็นพระเอกเองเลยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ตื่นเต้นแฮงพี่น้องคะที่จะเห็นเนาะเห็นบอสนกนะคะ ได้เป็นพระเอกคู่กับพี่แป้งณัฐธิดานะคะ คืออยู่วงเสียงอีสานนั่นเองเนาะหลายท่านเราก็อาจจะเห็นแล้วคือพี่แป้งก็สวยมากเลยนะบอสนกก็หล่อเนี่ยพี่น้องคะรอชม เอ็ม วี นี้แน่นอนต้องแบบว่าเออ ต้องแบบ แบบเพื่อนเป็นแบบหน้าตาดีทั้งคู่แสดงดีทั้งคู่ร้องเพลงเพราะทั้งคู่เนี่ยได้มาแบบอยู่ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องรอดูเพราะว่าเออต้องแบบอลังการแน่นอนค่ะสำหรับเพลงนี้เนาะแล้วนี่แหละถึงบอกกันนั้นคือเรื่องแบบว่าขนคิงลุกแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าบอสนุ ดาไปฮอดค่ะพี่น้องคะไปฮอดเกาะเนาะก็คือแบบว่าไป ไหว้คือจังหวะแหละไปไหว้ไปบอกกล่าวว่าจะมาทำการแสดงอยู่นี่นะอ่าแล้วก็ก่อนอื่นคือบอสก็ได้ไปบอกอ่าทางแบบผู้หลักผู้ใหญ่คือทางอ่านายกบอกไปบอกว่าเออจะมีการแบบว่าถ่ายทำอย่างนั้นอย่างนี้เนาะแล้วคือเนี่ยขออนุญาตคลิปจากบอสนูนะคะเป็นไลฟ์สดเนาะช่วงนิดหน่อยที่ทำเอาที่ทำแบบเราอะเป็น เอฟ ซี ดูอ่าดูช่องไลฟ์สดอยู่นี่แบบโอ้ย รู้สึกแบบ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เพื่อนแบบรู้สึกว่าเออเพื่อนน่าจะรับรู้แล้วว่าบอสได้ไปหาได้ไปไหว้เพิ่นจั่งซี้น่ะแล้วคือเนี่ยพี่น้องค่ะได้เปิดคลิปให้ดูก็แล้วกันเนาะสำหรับเป็นคลิปนี้เลยอ่าของบอสนูนะคะ
มานั่น ขอบคุณนะคะเด้อคอมเมนต์แชร์นะคะ อันนี้กลางน้ำด้วยค่ะเด้อกลางเกาะเกาะนาคีเป็นมาขอขมา ขอกัน เจ้าที่เจ้าทางบอกกล่าวเป็นสกร จากกูโลกมากเลยเห็นบ่โน โนบังดูนี่เห็นบ่ นี่ฮ้อนๆนี่ ปกติเย็นบ่กูเบา ฮ้อนบ่อันนั้น นะ เจ้าแม่เพิ่นรับรู้แล้วจ้ะ น้ำผลไม้สองผ้านนั่นเด้ ก็มีอีกผ้านนั่นอีก ผ้านไหมไหม นั่นไหมผ้านไหมไหม อืม
คือว่าแต่คือ
คือที่สุด
อืมนี่ค่ะพี่น้องคะเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดอ่ะพี่น้องคะดูสถานที่นะ
ที่สุด อ่ะ เราบอกไปจะหลายครับ
สถานที่
แสนแล้วเฮ้ย
พี่น้องคะเบิ่งรู้สึกว่าโอ้ย
บอก
ขลังมากๆเลยพี่น้องเนี่ยค่ะ
หมายถึงยังไง สภาพไม้ไผ่หมายถึง
เนี่ย
นี่นี่บอาจารย์
นี่ครับ สวัสดีพี่น้องครับ อันนี้คือ แบตจะหมดอ่ะ สวัสดีพี่น้องครับนี่คือห้องขามมา เกาะนาคีนะครับที่เราจะมาถ่ายทำณสถานที่แห่งนี้ก็เลยจะต้องมาขอก่อนนะครับขออนุญาตก่อน นะครับขอ ขอพี่ก่อนนะครับไปขอเรื่องบกเนาะนี่ครับ คุณน้าลงไปก่อน
อืมนี่ค่ะพี่น้องคะ แบบโอ้ยจากที่ร้อนๆเนาะแล้วคือลมพัดโชยมานี่คือแบบ อีกเรื่องหนึ่งแล้วทีนี้ก่อนจะจะจะจบจากไลฟ์สดนี้นะคะบนนุก็เอาแบบบรรยากาศในเบิงบรรยากาศรอบๆรอบๆอ่าบนเกาะเจ้าแม่นาคีนั่นแหละบรรยากาศรอบๆคือท้องฟ้าพี่น้องคะท้องฟ้าโปร่งใสท้องฟ้าแบบโอ้โหพร้อมที่ทำการถ่ายทำแล้วแบบว่า เหมือนกับ ทุกเทื่อพี่น้องคะทุกครั้งเนาะคือจังว่ามือนี่มืออื่นมือฮื้อแบบมันสิมีลมมีฝนมีนั่นมีนี่เมฆครึ้มมาคือจังเมื่อวานกับเมฆครึ้มมาเนี่ยวันนี้คือแบบท้องฟ้าโปร่งมากพี่น้องคะบรรยากาศดีด้วยแล้วทีนี้คือแบบโอ้ย เนี่ยพี่น้องคะเบิ่งเอาซ้ำนี่แหละในเรื่องราวต่างๆของเพลงเพลงใหม่ของอีหลานี่ค่ะ แฟนคลับก็แบบโอ้ยขอให้ราบรื่นนะคะสุนพรคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแบบเนี่ยขอให้ราบรื่น ทำการแสดง เอ็ม วี วันนี้ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะคะลูก เออนี่แหละรอฟังหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวหนึ่งวันสองล้านวิวนะลูกแม่เป็นกำลังใจให้คอยบอกอาอายสกุณพรอย่างแบบโอ้ย สุดๆพี่น้องคะแต่ว่าอันนี้ไปก็คือน้องก็คือยังยังไม่ได้ไปไหว้ด้วยก็คือน้องค่ะแต่งหน้าอยู่บนบกค่ะพี่น้องคะยังไม่ได้มาลงมา มากลางน้ำเนาะยังไม่ได้มาแต่บอสนุบอกว่าน่าจะเที่ยวพี่น้องคะน่าจะเที่ยวหลายครั้งหลายครั้งอยู่เพราะว่า เหมือนกับว่าอ่าแสดงแสดงอยู่บนบกแล้วก็มาแสดงอยู่กลางน้ำน่าจะแบบหน้าเจ้าแม่หรือเปล่าประมาณนี้ค่ะต้องรอชมรอเชียร์น้องแล้วคือแบบพี่น้องคะรู้สึกว่าเรามองเนาะมองคือแบบว่าเออสถานที่เพิ่นดูแบบศักดิ์สิทธิ์ดูขลังจริงๆแล้วอีกไม่นานเกินรอคิดว่าน่าจะแบบมีนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวแบบ บูมอะค่ะพี่น้องคะไปกราบไหว้สักการะเยอะแน่ๆเพราะว่า บอสนูบอกว่าห่างไม่ไกลจากคำชะโนดนะคะใครที่สามารถไปไหว้ที่คำชะโนดก็สามารถมาไหว้ที่อ่าอยู่ท่ามะนาวได้นะคะพี่น้องคะเนี่ยถือว่าแบบเป็นการโปรโมทสถานที่ด้วยแล้วก็มีเพลงเป็นของอีหลาด้วยหลากหลายพี่น้องคะหลากหลายหลากหลายประโยชน์หลากหลายผลประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับอ่าไปทำการถ่ายทำเนาะอืมพี่น้องแล้วก็ ก่อนจะไปนะคะบอสหนูก็บอกว่าอ่าอย่างก่อนพี่น้องคะ อ่าจับไม่ใช่จับสิในการแบบเสียอ่าซันเซียมซี่นะพี่น้องคะจะให้อายสกุณาพรนะคะมา อ่ามาขอเออมาขออาจจะมีเลขเด็ดนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวจะมาเว้าสู่พี่น้องฟังพี่น้องคะเพราะว่าหลายท่านหลายคนนะคะอยากจะรู้เป็นบ่ล่ะว่าอายสกุณาพรอ่าถ้าน้องได้แบบ อ่ายังไงล่ะไปซันแล้วมันออกมาเลขใดกะ พ่อได้แบบลุ้นกับน้องไปนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะถือว่า ก็ ถือว่าสุดยอดพี่น้องคะวันนี้คือขอให้แบบทั้งบอสทั้งทีมงานทุกๆคนนะคะถ่าย เอ็ม วี ได้อย่างราบรื่นแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีฝนตกลงมาไม่มีอะไรมาติดขัดไม่มีหยังมาแบบว่าให้เฮ็ดให้ เกิดการหยุดชะงักขอให้แบบราบรื่นไปตลอดจนถึงช่วงเวลาที่จบในการแสดงเนาะในการเล่น เอ็ม วี เนาะนี่แหละเรารอดูรอชมพี่น้องคะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนแหละเพราะว่าบอสก็คือพ่อจ๋านะเป็นพระเอกซะอย่างแล้วนางเอกคือไม่ใช่ใครที่ไหนคือเป็นพี่แป้งวงเสียงอีสานก็คือสวยจริงๆพี่น้องรับรองไม่ผิดหวังในเรื่องราวต่างๆในเรื่องราวนี้แหละไม่ผิดหวังแน่นอนเลยสำหรับพลอยกับสีค่อย support ค่อยปั่นค่อยเบิงแง่งอีหลาแปงศิลพี่น้องคะเป็นกำลังใจให้อาอายสกุณาพรนะคะขอให้เพลงโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยใครๆก็รู้จักเพลงอาอายสกุณาพรในเพลงงานก็คือใจซอบนเกาะนาคีนั่นเองค่ะขอให้โด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะอีหลาสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวอมพลอยด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวๆอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ